วันคลับแมนคือชื่อที่เอาไว้เรียกนักเตะที่จงรักภักดี เล่นให้กับทีมทีมเดียวตั้งแต่เริ่มเป็นนักเตะอาชีพจนกระทั่งแขวนสตั๊ดเขาคนนั้นจะเป็นที่รักของแฟนบอลจะเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรจะถูกยกย่องราวกับเป็นตำนานของทีมแต่ทุกวันนี้นักเตะเหล่านั้นกลับไม่ค่อยมีชื่อปรากฏบนโลกลูกหนังสวัสดีครับทุกคนคุณอยู่กับเฟียสอากานิตและนี่คือสตอรี่เข้มๆในเกมลูกหนังจากพวกเรา FootballMax ครับยังจำได้ไหมครับว่าแต่ก่อนเราได้เห็นชื่อนักเตะวันคลับแมนเยอะมากๆครับโดยเฉพาะในช่วงยุค 90 ถึง 2000 โทนี่ อดัมส์ของอาร์เซนอล เปาโล มัลดินี่ของเอซีมิลาน ฟรานเชสโก ต๊อตติของโรม่า ไรอัน กิ๊กส์ พอล สโคล แกรี่ เนวิลของแมนยูไนเต็ด เจมี่ คาราเกอร์ของลิเวอร์พูล กาเลส ปูโยของบาร์เซโลนาหรือแม้แต่เลสลี่ คิงของสเปอร์ โทนี่ ฮิปเบิร์ตของเอเวอร์ตันและแมทธิว เลทิเซียของเซาท์แฮมป์ตันด้วยเราจะรู้สึกว่านักเตะเหล่านั้นเท่มากๆครับพอพูดถึงเขาเราก็เห็นภาพสโมสรทันทีเหมือนว่าเขาเป็นสัญลักษณ์ของทีมแต่พอมาถึงยุคนี้ครับเรากลับไม่ค่อยเห็นนักเตะแบบนั้นแล้ววันนี้เราจะมาค่อยๆไล่เรียงกันไปครับว่าเหตุผลมันเป็นเพราะอะไรมันเกิดอะไรขึ้นแล้วหาข้อสรุปไปด้วยกันครับทุกคนนึกออกไหมครับว่านักเตะดังคนล่าสุดที่เป็นวันแมนคลับคือใครผมใบ้ให้ครับว่าเขาเล่นให้กับทีมใหญ่ในบุนเดสลีกาเป็นนักเตะที่เป็นตัวจริงในทีมชุดแชมป์ลีกของสโมสรด้วยเพิ่งแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี 2022 นี้เองนึกออกไหมครับคำตอบครับคือมาเซล เชเมลเซอร์แบ็กซ้ายของโบรุเซียดอร์ทมุนด์เขาเป็นแชมป์ลีก 2 สมัยเดฟเบโพคาวก็เคยได้ครับเคยเข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเคยร่วมงานกับเจอร์เก้นคล็อปถ้าไม่เจ็บบ่อยก็คงติดทีมชาติไปเป็นแชมป์โลกกับเยอรมันด้วยครับเขาแขวนสตั๊ดไปแบบเงียบๆ 2 ปีหลังในอาชีพของเขาไม่ได้ลงเล่นเลยเพราะว่าเจ็บยาวนี่คือหนึ่งในตัวอย่างง่ายๆครับว่าทำไมวันแมนคลับถึงถูกลืมเพราะบางครั้งคนคนนั้นหลุดจากโฟกัสของวงการฟุตบอลไปแล้วครับเจ็บจนเล่นไม่ได้แล้วก็แขวนสตั๊ดไปแบบเงียบๆความเป็นจริงบนโลกฟุตบอลอย่างหนึ่งครับคือนักเตะทุกคนอยากได้แชมป์ครับเมื่อเก่งขึ้นมาแล้วทีมที่อยู่เป็นทีมเล็กมีโอกาสเป็นแชมป์น้อยก็อาจจะอยากย้ายทีมเพื่อพาตัวเองก้าวไปสู่อีกระดับของอาชีพดังนั้นการที่ปัจจัยนี้จะไม่เกิดขึ้นจนเขาคนนั้นกลายเป็นวันคลับแมนได้เนี่ยพวกเขาก็มักจะต้องเกิดในอะคาเดมี่ของทีมใหญ่ครับทีมที่อยู่ในลีกชั้นนำด้วยถ้าเก่งขึ้นมาได้เป็นตัวหลักให้ทีมมีโอกาสลุ้นแชมป์อยู่ทุกปีพวกเขาก็คงอยากย้ายทีมเพื่อไปคว้าแชมป์ที่อื่นน้อยลงผมขอยกตัวอย่างอย่างแฮร์รี่ เคนครับเขาโตมากับอะคาเดมี่ของสเปอร์เขาไม่เคยได้แชมป์อะไรเลยทั้งที่เป็นดาวซัลโวของลีกเป็นดาวซัลโวทีมชาติเป็นนักเตะที่ทุกคนรู้ว่าเขาเก่งครับสุดท้ายเขาก็เลยมีข่าวย้ายทีมอยู่ทุกซีซั่นจนตอนนี้ก็มีบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้ตัวเขาอยู่ขณะที่ในทางกลับกันครับนักเตะอย่างพอล สโค ไรอัน กิ๊กส์พวกเขาขึ้นมาจากอะคาเดมี่แล้วก็มาเป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ ยุคนั้นเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์อยู่ทุกฤดูกาลอยู่แล้ว พวกเขาจึงไม่ได้คิดดิ้นรนอยากย้ายออกจากทีมเพื่อไปเป็นแชมป์ที่อื่น แต่มันก็ใช้กับทุกคนไม่ได้ครับ มันก็พอมีอยู่บ้างเหมือนกัน ที่คว้าแชมป์กับต้นสังกัดจนอิ่มตัว เลยอยากย้ายไปหาความท้าทายที่อื่น แบบนั้นมันก็พอมีอยู่ครับ อีกหนึ่งปัจจัยที่มักเข้ามาเกี่ยวข้องกับการย้ายทีมของนักเตะคือค่าเหนื่อยครับ บางครั้งอยู่กับทีมใหญ่แล้วก็จริง แต่มีทีมที่ให้ค่าเหนื่อยมากกว่าเข้ามาล่อตาล่อใจ นักเตะที่กระหายเม็ดเงินก็อาจจะไม่พอใจกับทีมเดิมได้ ยกตัวอย่างครับ ทีมแบบลิเวอร์พูลพวกเขาเป็นทีมใหญ่ในระดับลุ้นแชมป์ก็จริง แต่พวกเขาไม่ใช่ทีมที่จะจ่ายเงินนักเตะแบบพร่ำเพรื่อ พวกเขาไม่ได้รวยขนาดนั้นครับ มันก็เลยมีนักเตะอย่าง Raheem Sterling ที่ดังขึ้นมาจากชุดเยาวชนของทีม แล้วก็มีโอกาสจะเป็นอนาคตของทีมได้ แต่ก็โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มอบเงินให้มากกว่าดึงตัวไป เรื่องเงินมันก็พูดลำบากครับ คนเรามองความสำคัญของเงินไม่เท่ากัน ฟุตบอลสมัยก่อนก็ไม่ได้จ่ายค่าเหนื่อยกันบ้าคลั่งขนาดนี้ มันก็เลยอาจจะมีแรงจูงใจที่น้อยกว่าในยุคปัจจุบัน หรือไม่ก็มีนักเตะบางคนที่เขาอยากให้ครอบครัวสบาย เงินมหาศาลมากองอยู่ตรงหน้า มันก็เป็นการทำเพื่อครอบครัวอย่างหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาจะโลภจะหิวเงินไปซะทีเดียว อย่างช่วงนี้เนี่ยที่มีทีมจากซาอุหรือว่าอเมริกามาเอาเงินล่อตาล่อใจ บางคนก็อยากให้ที่บ้านสบายครับ อยากจะกอบโกยในช่วงท้ายของอาชีพค้าแข้ง แม้ว่าจะเป็นลูกเกิดของสโมสร ก็อาจจะอยากย้ายไปเล่นที่อื่นเพื่อรับเงินมหาศาลในต่างแดนได้เหมือนกัน อีกหนึ่งปัจจัยก็คือโอกาสในการลงสนามครับ มีนักเตะมากมายที่เกิดขึ้นจากอะคาเดมี่ของทีมใหญ่ แต่พวกเขาไม่ดีพอที่จะได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าอยู่ไปก็จะได้เงินเหมือนกัน มีโอกาสเป็นแชมป์ด้วย แต่ขึ้นชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลยังไงก็คงอยากลงเล่นมากกว่าครับ จึงมีนักเตะดาวรุ่งจำนวนมากที่ย้ายออกมา เพื่อที่ตัวเองจะได้เล่นเป็นตัวจริงมากขึ้น กรณีนี้ก็อาจรวมถึงนักเตะที่เป็นระดับซีเนียร์ของสโมสรด้วยครับ เมื่อเขามีอายุมากขึ้น โอกาสลงสนามก็น้อยลง โอกาสจะย้ายสโมสรไปอยู่ทีมที่เล็กลงหน่อย เพื่อที่จะได้เล่นแบบนี้ก็มี อย่างกรณีของจอห์น เทอร์รี่ที่เกิดขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของเชลซี ฝีเท้าเขาเป็นระดับโลก เป็นตำนานของทีม เป็นกัปตันของทีม ใครๆก็เชื่อว่าเขาจะแขวนสตั๊ดกับสโมสรแน่ๆครับ แต่กลายเป็นว่าช่วงหลังบทบาทของเขาลดลง ได้เล่นน้อยลง หรือเริ่มมีความผิดพลาดบ้าง เพราะว่าสภาพร่างกายที่ถดถอย แต่เขาก็ยังกระหายที่จะลงเล่นอยู่ จึงอำลาทีมไป และไปอยู่กับแอสตันวิลล่าที่ตอนนั้นอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเพื่อที่จะได้ลงเล่นมากขึ้นครับ หรืออย่างกรณีของเมสัน เมาท์ที่คุยสัญญาใหม่กับเชลซีแล้วไม่ลงตัว ประกอบกับการทำงานของทีมผู้บริหารใหม่ที่ดึงนักเตะเข้ามามากมาย เขากังวลถึงโอกาสในการลงสนามของตัวเองครับ ก็ย้ายออกไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดที่เขาจะได้รับความสำคัญมากกว่า ได้เบอร์ในตำนานของทีมแมนยูไปใส่ ได้โอกาสลงเล่นมากขึ้น และได้ค่าเหนื่อยที่คุยกันแล้วลงตัวครับ อีกหนึ่งเหตุผลก็คือความขัดแย้งภายในสโมสรครับ ยกตัวอย่างกรณีของราอูล กอนซาเลสหรืออิเก กาซิยาสที่เขาอยู่ในสถานะตำนานของทีมแน่ๆเป็นสัญลักษณ์ของทีมแต่ว่าสุดท้ายโอกาสลงสนามที่น้อยลงการบีบให้ต้องเปลี่ยนเบอร์เอาเบอร์ 7 ไปให้กับคริสเตียโน่ โรนัลโดราอูลก็เลยย้ายออกมาดีกว่าขณะที่กาซิยาสมีปัญหากับฝ่ายบริหารแล้วก็กุนซือการย้ายออกมาอยู่กับ FC ปอร์โตจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับอีกหนึ่งเหตุผลที่คิดว่าน่าจะมีส่วนก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬาในยุคปัจจุบันที่ทำให้นักเตะหลายคนที่ดูแลร่างกายตัวเองได้อย่างดีตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยสามารถยืนระยะเล่นฟุตบอลไปได้นานกว่าแต่ก่อนมากแม้ว่าจะเล่นในระดับสูงไม่ได้เป็นตัวหลักให้ทีมต้นสังกัดเดิมไม่ได้แต่พวกเขาก็ยังสามารถไปเล่นให้กับลีกที่มีความเข้มข้นน้อยลงทีมที่เล็กลงหรือย้ายไปหาเงินที่ต่างประเทศแบบยืนระยะได้อีกหลายปีก็เลยมีส่วนกับว่าเมื่อโอกาสในทีมของตัวเองมันน้อยลงไปเนี่ยใจมันยังอยากเล่นอยู่ยังคิดว่าตัวเองฟิตพอที่จะเล่นได้อยู่ก็เลยอยากมีโอกาสที่จะได้เล่นมากขึ้นจึงตัดสินใจย้ายทีมออกมาครับการที่นักเตะคนหนึ่งจะย้ายทีมมันเอาเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งมาบอกไม่ได้ครับแต่มันก็คงมีหลายๆอย่างเข้ามาประกอบกันการที่นักเตะคนหนึ่งจะย้ายทีมเพื่อความสำเร็จนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่จงรักภักดีไม่ใช่ว่าเขาไม่รักต้นสังกัดเพราะตลอดมาที่เขาลงเล่นให้กับทีมเขาก็เล่นเต็มที่มาตลอดอยู่แล้วทีมก็ได้ประโยชน์จากตัวเขาเต็มที่ณเวลานั้นแล้วไม่ว่าจะขายเสื้อได้หรือว่าจะคว้าแชมป์ได้ก็ตามหลายคนมี passion มากขึ้นอยากเล่นมากขึ้นอยากเล่นให้นานขึ้นอยากเล่นเพื่อให้ครอบครัวมีเงินใช้สบายขึ้นมันไม่ใช่เรื่องผิดเลยครับความต้องการต่างๆมันขับเคลื่อนให้โลกฟุตบอลไปข้างหน้าเหมือนกันครับมันอาจจะไม่ใช่เทรนด์แล้วก็ได้ครับสำหรับยุคนี้กับการที่ใครสักคนจะยืนยงอยู่กับสโมสรเดียวไปตลอดกาลความพึงพอใจของคนเรามันไม่เท่ากันครับมันมีนักเตะอย่างต๊อตติที่อยู่กับโรม่ามีแชมป์ลีกให้จับแค่สมัยเดียวก็พอใจบางคนบอกว่าถ้าเขาย้ายไปที่อื่นเขาคงมีแชมป์มากกว่านี้โลกเรามีนักเตะอย่างแมทธิว เลทิซีเอที่บอกว่าการได้เล่นให้กับเซาท์แฮมป์ตันคือการได้เติมเต็ม passion ของตัวเขาแล้วซึ่งทั้งสองคนก็ถูกยกย่องอย่างมากในฐานะตำนานของสโมสรแต่มันก็มีนักเตะอีกมากมายครับที่เขาไม่ได้เป็น one man club แบบนี้แต่เขาก็เป็นสัญลักษณ์เป็นตำนานของสโมสรได้เหมือนกันทุกอย่างมันมีแรงขับเคลื่อนครับและสิ่งเหล่านั้นก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปตามการหมุนของโลกใบนี้ครับความจริงอีกหนึ่งข้อก็คือนักเตะที่เป็น one man club นั้นยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในโลกฟุตบอลเกิดขึ้นในทุกๆมุมของโลกเพียงแต่ว่าพวกเขาเหล่านั้นอาจจะไม่ใช่นักเตะดังและไม่ได้เล่นให้กับทีมใหญ่หรือแม้แต่เล่นในลีกใหญ่ก็เท่านั้นเองขอขอบคุณที่ฟังมาจนจบเรื่องครับคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกเรากันได้ถ้าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลจากพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกช่องทางของ FootballMax ด้วยครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือว่า TikTok ของ FootballMax เพราะทุกวันคือฟุตบอลสวัสดีครับ